สวัสดีเพื่อนๆเกษตรกรทุกท่านค่ะ วันนี้จุ๋มนะคะ ในนามของเกษตรโสภา ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนมาชมในสวนกันว่า ตอนนี้สภาพหลังจากที่ผ่าน วิกฤตของพายุโนรูไป ตอนนี้นะคะ บรรยากาศดีแล้วก็มีแสงแดด ก็คิดว่าถ้าน้ำในคลองไม่ดันขึ้นมามากจนเกินไป สวนก็น่าจะอยู่รอดปลอดภัย ตอนนี้นะคะ น้ำมันค่อยๆ ขึ้นมาเรื่อยๆ ก็ชาวบ้านก็คอยเฝ้าระวัง ไม่ให้น้ำเข้ามาในตัวบ้าน ทีนี้ พื้นที่ที่จุ๋มอาศัยอยู่เนี่ยนะคะ เป็นพื้นที่ลุ่มก็จริง แต่ว่า ในบริเวณบ้านก็จะมีการถมที่ขึ้นมาบางส่วน ทำให้ ระดับน้ำนะคะ ก็จะอยู่ล้อมรอบบริเวณพื้นที่เลย รวมถึงแปลงเกษตรตรงนี้ด้วย แล้วก็ในแปลงเกษตรตรงนี้นะคะ ด้านนอก ที่เป็นหลัง รั้วสังกะสีเนี่ย น้ำจะล้อมรอบเลย ก็ตอนนี้คอยเฝ้าระวังอย่างเดียว ตอนนี้ฝนไม่ตกมาเติมนะคะ แต่ว่าน้ำที่มาจากทางเขาอะค่ะ มันไหลลงมาตามคลองแล้วมันก็ดันขึ้นมาที่ทุ่งนา แล้วก็ดันเข้ามาใน ตัวหมู่บ้าน ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะคะว่า พื้นที่รอบนอกบ้านเป็นไงบ้างค่ะ และนี่ก็เป็นพื้นที่บริเวณ สวนด้านนอก ซึ่งตอนนี้น้ำได้ซึมเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามีน้ำเข้ามาแล้ว ตรงนี้ น้ำมันดันมาจากด้านนอกนะคะ ด้านนอกหมู่บ้าน เนี่ยค่ะ แต่ละหลังคาเรือนก็จะถม ที่ของตัวเองเพื่อให้อยู่สูงกว่าระดับน้ำ ระดับน้ำตรงนี้ในทุกๆปีเขาก็จะเข้ามาในลักษณะแบบนี้ค่ะ แต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยเข้ามามากหน่อยทำให้พื้นที่ตรงนี้ค่ะ เต็มไปด้วยน้ำหมดเลย สำหรับปีนี้ก็อยู่ในช่วงของการเฝ้าระวังค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นต้นทุเรียนที่จุ๋มปลูกไว้ค่ะ ทุเรียนต้นนี้ถ้านับจากการปลูกก็น่าจะได้2 เดือนแล้วนะคะ ไม่มีโรคค่ะ ปลูกง่ายๆค่ะ จุ๋มไม่ได้ขุดหลุม แล้วก็ ไม่ได้เอามา วางพักเพื่อปรับสภาพ ของต้น มาถึงหลังจากที่ซื้อจากร้านต้นไม้ก็ มาวางไว้บนดินแล้วก็ใช้ดินที่จุ๋มหมักเองเนี่ยแหละค่ะ ถม เขาก็แตกใบออกมาเรื่อยๆนะคะ ซึ่งใบนี้ค่ะ เป็นใบที่แตกออกมา หลังจากนี้ก็ได้แต่รอดูค่ะ การเจริญเติบโตของเขา ต้นแข็งแรงนะคะ สังเกตไหมคะว่าต้นยังแข็งแรงดี เนี่ยค่ะ เขาจะแตกใบในลักษณะแบบนี้นะคะ ไม่เคยฉีดน้ำหมักนะคะ ไม่เคยฉีดน้ำหมักเลย มีแต่ คอยรดน้ำอย่างเดียว แล้วก็จะปล่อยหญ้าขึ้นเลยค่ะ จะไม่ถอนนะคะ เห็นไหมคะ น้ำทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย ตรงนี้จุ๋มปลูกกระเจี๊ยบเขียวเพิ่มนะคะ ปลูกไว้หลายหลุมเหมือนกัน แล้วก็บริเวณตรงนี้ก็จะมีไม้ป่า มะค่าโมงค่ะ เป็นมะค่าโมงนะคะ มะเขือที่ลงปลูกในถุงกระสอบแบบนี้นะคะ กระสอบปุ๋ยแบบนี้ ยังแข็งแรงดีนะคะ ยังไม่ได้ฉีดน้ำหมักอะไรมากมายค่ะ ยังไม่ได้บำรุงเพราะว่าในนี้จะเป็นดินหมักที่หมักเป็นแกลบขี้ไก่ไว้นะคะ เขาก็ยังคงมีอาหารในนี้อยู่ ถั่วพลูค่ะ ขึ้นตามรั้ว สามารถเก็บกินได้ตลอดเลยนะคะ มีสองฝั่งเลยค่ะ ตรงทางเข้า ติดฝักเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนเย็น ต้องมาเก็บไปทำอาหาร เข้ามาด้านในนะคะ ตรงนี้มันจะเละนิดนึงก็เลยทำการ เอาใบกล้วย พอดีพ่อตัด กล้วย ตัดเครือกล้วยนะคะ แล้วก็ตัดต้นทิ้ง ก็เลยใช้ใบที่ตัดออกมานี่แหละค่ะ ปูเป็นทางเดิน เพราะว่าตรงโซนนี้ค่ะ ดินจะเป็นโคลนหมดเลยแล้วมันก็เละ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกหนัก ในโรงเรือนมีผักสลัดนะคะ ที่จะรอลงแปลง แต่ว่าตอนนี้ยังลงไม่ได้ เนื่องจากฝนตกชุกแล้วก็ดินมีเชื้อราเยอะก็เลยพักดูแลไว้ในโรงเรือนก่อน ทุกวันก็จะหมั่นพรมน้ำค่ะ เดี๋ยวพามาดู ปั๊มโซลาร์เซลล์ที่จุ๋มใช้นะคะ แผงที่ใช้เป็นแผง 20 วัตต์ สั่งซื้อมาจากแอปสีส้มนะคะ ต่อสายตรงมาเลยค่ะ เป็นขั้วบวกขั้วลบง่ายๆ เนี่ยค่ะ ต่อแบบนี้เลยนะคะ อันนี้จุ๋มไม่รู้ว่าจุ๋มต่อถูกหรือเปล่า แต่ว่ามันใช้งานได้นะคะ ปั๊มที่ใช้นะคะเป็น ปั๊ม 12 โวลต์นะคะ แล้วก็ เข้าใจง่ายเลยก็คือมันเหมือนปั๊มที่อยู่ใน ถังฉีดยาอะไรพวกนี้ค่ะ ซึ่งสั่งมาจาก แอปเหมือนกันแอปสีส้มในราคา 180 บาท บวกค่าส่งด้วยก็200นิดๆค่ะ ต่อน้ำเข้าตรงนี้นะคะ น้ำเข้าจุ๋มก็ เอาใส่ขวดแบบนี้ เพื่อที่จะใส่เป็นก้อนหินลงไปให้มันถ่วงน้ำหนัก แล้วก็จะปล่อยท่อออกมาอีกถึงหนึ่งด้านนะคะ น้ำก็จะ ไหลวนนะคะ ดูดน้ำจากในคลองแล้วก็ไหลวนออกมาตรงนี้ ซึ่งตอนนี้ค่ะ จุ๋มไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมปั๊มไม่ทำงาน ทุกทียังทำงานอยู่เลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าจุ๋มมีปั๊มสำรองอยู่อีกหนึ่งตัว เดี๋ยวต้องได้มาเปลี่ยนนะคะ ที่ทุกคนได้เห็นนะคะว่าทุกครั้งที่เวลาจุ๋มมาถ่ายก็จะเห็นปั๊มน้ำทำงานใช่ไหมคะ แดดออกนะคะ ปั๊มเขาก็จะทำงาน แต่อันนี้ค่ะ คือ ไม่แน่ใจเหมือนกัน มันน่าจะเสียแล้วมั้งคะ โอเค อันนี้ก็เป็นผักกาดขาวนะคะ ไม่ค่อยได้มาฉีด สารไล่แมลงเท่าไหร่ มันก็เลยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เนี่ยมันก็จะมีพวก ขี้หนอนอะไรพวกนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวรอดูนะคะว่าเขาจะห่อเป็นกอไหมจุ๋มไม่แน่ใจเลยเนี่ย มันไม่น่าจะห่อนะคะเนี่ย ตรงนั้นมีไข่หอยเชอรี่ด้วย ก่อนหน้านี้จุ๋มเอาหอยเชอรี่มาปล่อยไว้ในคลองไส้ไก่หมดเลยนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขาได้เจริญเติบโตในนี้ อีกทั้ง ก็ได้ทำการปล่อยหอยขมด้วย เพราะว่าตรงนี้เป็นบ่อดิน แล้วก็ได้ทำการจำลองระบบนิเวศเหมือนธรรมชาติทุกอย่างเลยค่ะ ปลาก็เจริญเติบโตแข็งแรง ไม่มีปลาลอยน้ำตายนะคะ หลังจากที่เอามาปล่อย ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนที่เป็นคลองบ่อผ้าใบ เมื่อก่อนเนี่ยปลาจะน็อกน้ำตายง่ายมากเลย เพราะว่าอากาศร้อน แล้วเป็นพลาสติกสีดำ เวลาที่มีแสงแดดตกกระทบไปยังคลองเนี่ยค่ะ น้ำก็จะร้อนง่าย แต่พอเป็นคลอง ดินปุ๊บ น้ำจะเย็นตลอดเวลานะคะ สังเกตได้เลย นะคะ เวลาเราเอามือจุ่มน้ำเนี่ย น้ำจะเย็นตลอดเวลา ระดับน้ำนะคะ ไม่ลึกมาก เพราะว่า ตอนแรกที่จุ๋มขุดแค่ประมาณหัวเข่า นะคะ แล้วก็ ปล่อยน้ำได้เลย ตั้งใจว่าให้มันสามารถบริหารจัดการได้ง่ายค่ะ เวลาเราจะวิทน้ำหรือว่าเราจะลอกคลองเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถทำได้ง่าย ดูดน้ำจากฝั่งนี้ไปใส่อีกฝั่งนึงอะไรแบบนี้ค่ะ การจำลองระบบนิเวศของคลองไส้ไก่เป็นเรื่องสำคัญนะคะสำหรับใครที่อยากจะทำจุ๋มแนะนำว่า จุ๋มได้ทดลองมา3ครั้ง ครั้งที่1คือเป็นบ่อพลาสติกสีดำอันนั้นคือ อย่างแรกคือเราสามารถเก็บน้ำได้นาน แล้วก็สามารถที่จะ จับปลากินง่ายนะคะ แล้วก็เป็นการประหยัดน้ำ แต่ก็ ข้อเสียคือน้ำจะร้อนง่าย เพราะว่าพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยเป็นภาคกลางนะคะ แดดก็จะจัดในตอนกลางวัน หลังจากที่ อากาศมันร้อนน้ำจะร้อนด้วยมันไม่มีตัวระบายความร้อนแล้วพลาสติกสีดำเนี่ยมันเป็นสีที่ดูดแสงแดดนะคะปลาก็จะตายง่ายแต่หลังจากนั้นนะคะครั้งที่2ก็เลี้ยงเป็นบ่อพลาสติกสีใส ความเข้าใจของจุ๋มก็คือจะปูใหม่แล้วก็ทำขอบบ่อให้มันเสมอน้ำแต่ว่ามันมีข้อเสียหนึ่งอย่างค่ะว่าบริเวณนี้เป็นบริเวณที่ปูสามารถ มา เดินเข้ามาในสวนได้เพื่อที่จะมาหาแหล่งขุดรูเขาก็จะกัดผ้าใบค่ะ กัดผ้าใบแล้วเพื่อที่จะมุดทำรู ก็เลยทำให้ผ้าใบของเราเนี่ยน้ำซึมออกได้ดังนั้นจุ๋มก็เลยตัดปัญหาในเรื่องของ น้ำซึมอะไรพวกนี้ออกไปเลยค่ะก็คือเอาบ่อผ้าใบออกไปเลย นะคะหลังจากที่เอาบ่อผ้าใบออกเนี่ย ก็คือได้ทำการทดลองก็คือปล่อยไปเลยค่ะปล่อยบ่อให้น้ำขังแบบนี้ไม่เติมน้ำเลยนะคะช่วงแรกๆที่ปล่อยเปิดน้ำครั้งเดียวแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นเลนค่ะให้มันเป็นเลนหลังจากนั้น ก็เติมน้ำช่วงแรกๆเนี่ยเติมน้ำบ่อยมากๆนะคะสัปดาห์หนึ่งเนี่ย3 ครั้ง 4 ครั้งเลยแต่หลังจากนั้นมานะคะประมาณ1 เดือนน้ำเนี่ยค่ะอยู่ตัวก็เลย เอาปลาทับทิมมาปล่อย และสิ่งที่ได้ก็คือปลาทับทิมเนี่ยค่ะเขาชอบระบบนิเวศแบบนี้มากๆเพราะว่าจุ๋มได้เอาพืชน้ำมาปลูกนะคะไม่ว่าจะเป็นบัวแล้วก็จะมี บอนสีเห็นไหมคะเพื่อนๆ มีเฟิร์นเห็นไหมคะเฟิร์นอันนี้เป็นเฟิร์นแล้วก็จะมีแว่นแก้วมี watercress แล้วก็มีใบเตยซึ่งพืชเหล่านี้เป็นพืชที่ชอบอยู่ในน้ำ อีกทั้งยังมีจอกมีแหน สามารถเป็นอาหารให้ปลาได้ นี่แหละค่ะเป็นระบบนิเวศที่ปลาชอบ แล้วทำให้เราเองที่เป็นคนเลี้ยงเนี่ยไม่ต้องมาดูแลเขาเป็นพิเศษนะคะถ้าเป็นบ่อพลาสติกเราจะต้องคอยให้ออกซิเจนตลอดเวลาเพราะว่ามันไม่มีออกซิเจนในน้ำเลยแต่ถ้าเป็นบ่อดินอย่างแรกคือมันเป็นธรรมชาติของเขานะคะออกซิเจนในดินก็จะออกมาด้วยอันนี้ความคิดของจุ๋มนะคะที่จุ๋มเข้าใจนะคะบวกกับเนี่ยค่ะน้ำมันเย็นตลอดเวลาแล้วปลาเขาก็สามารถเจริญเติบโตกินอาหารเก่งนะคะ เวลามีแหนเขาก็จะกินแหน กินจอกนะคะที่เขาเปื่อย เห็นไหมคะเห็นตัวปลาไหมคะ อีกอย่างนะคะน้ำไม่เสียอันนี้คือข้อดีเลยถ้าเป็นบ่อผ้าใบขี้ปลามันจะไม่ได้ถูกมันจะไม่ได้ ลงไปในดินนะคะดินไม่สามารถที่จะจัดการ ขี้ปลาได้ แล้วขี้ปลาเนี่ยก็จะทำให้น้ำเสีย กับอาหารปลาก็เช่นกัน แต่ถ้าเป็นบ่อดินแบบนี้เห็นรูปูไหมคะ ตรงโน้นมีรูปู ปูก็เข้ามาได้นะคะ เราก็เอื้อประโยชน์ให้กันและกัน เลี้ยงหอยได้ หอยเจริญเติบโตได้ดี สังเกตได้จากไข่หอยนะคะ เห็นไหมคะ ไข่หอยเชอรี่ แล้วก็ปลาเขาก็ชอบน้ำใสๆแบบนี้ จริงๆไม่จำเป็นต้องเติมออกซิเจนก็ได้ แต่ว่าจุ๋มเนี่ยได้ทำระบบทำให้น้ำเนี่ยมันไหลเวียนเวลามีแสงแดดนะคะ เพราะว่าจุ๋มมีอุปกรณ์อยู่แล้วก็คือแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ปั๊มน้ำ แต่ตอนนี้ปั๊มไม่ทำงานแล้วนะคะ สวยไหมคะ มานั่งดูปลาแบบนี้มันก็เพลินดีนะคะ เดี๋ยวทุกคนจะไม่เชื่อว่าตรงนี้เป็นหลังบ้านจริงๆ อันนี้คือเป็นหลังบ้านจุ๋มเลยนะคะ มีโอ่งน้ำเป็นโอ่งน้ำกินหลังบ้านนะคะ แล้วก็เป็นครัวตรงนั้นนะคะ แล้วก็ตรงนั้นก็จะเลี้ยงไก่เห็นไหมคะ แล้วก็อันนี้เป็นแปลงผักที่ยกพื้นขึ้นมา เพราะว่าถ้าเราทำแปลงผักด้านล่างแบบนี้ค่ะ มันชื้นมากๆ แล้วก็ทำให้เชื้อราเกิดขึ้นได้ง่าย จุ๋มก็เลยยกแคร่ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็เอาไปกินแล้ว1รุ่นนะคะ ตอนนี้ค่ะ จุ๋มปลูกเป็นผักชี เพื่อนๆเห็นไหมคะ เขางอกมาแล้วนะคะ ผักชีนะคะ ผักชีตรงนี้จุ๋มเพาะเมล็ดไว้นะคะ ก็คือแช่เมล็ด แล้วก็ห่อผ้าไว้ เขาก็เริ่ม พอเราเขาออกรากจุ๋มก็มาโรยไว้ค่ะ ตรงนี้มีมะนาวเห็นไหมคะ แล้วก็จะมี พวกผักเล็กๆน้อยๆค่ะ มะเขือเทศ เป็นแปลงเล็กๆค่ะ เอาให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะคะว่าเป็นพื้นที่เล็กๆแค่นี้จุ๋มก็สามารถทำเกษตรผสมผสานได้แล้ว ใครที่มีพื้นที่เล็กๆอย่าปล่อยทิ้งว่างนะคะ กล้วยหอมค่ะ กล้วยหอมทองนะคะ นี่เลยออกเครือมาเรียบร้อยนะคะ เมื่อวานบอกพ่อไปว่าพ่อมันออกคือออกหวีน่าจะสุกแล้วมั้งพ่อก็เลยมาตัด ปลีไปนะคะ หันมาตรงนี้จุ่มทดลองเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง เอาแยกจากเชอรี่นาเลยนะคะ ซื้อเป็นไข่มา เล่าให้ฟังเลยละกันว่าหอยเชอรี่สีทอง จุ่มเริ่มต้นยังไงนะคะ อย่างแรกเลยคือ จุ่มรู้สึกว่า เนื้อมันเนี่ย น่ากิน เพราะว่าเนื้อมันเป็นสีขาวเหลืองๆทองๆนะคะ แล้วก็มันดูสะอาด บวกกับมันกำลังเป็นที่นิยมของตลาด แต่ว่าจุ๋มเนี่ยไม่ได้ยึดตลาดเป็นหลักนะคะ จุ๋มยึดที่ความชอบ จุ๋มอยากเอามาเสียบไม้ปิ้งกินแล้วก็ราดซอสพริกอะไรพวกนี้ค่ะ จิ้มน้ำจิ้มแซ่บๆ ก็เลยทดลองเลี้ยง ก่อนหน้านี้ศึกษามาเยอะพอสมควรค่ะ แล้วก็เลยลองตัดสินใจสั่งไข่มาดูนะคะ สั่งมา200 บาทได้ประมาณ10 กว่ารังนะคะ 14-15 รังเลย แล้วก็เอามาไว้ ประมาณ1สัปดาห์เขาก็ฟักนะคะ พอเขาฟักเสร็จปุ๊บเราก็เอาพืชน้ำมาไว้ให้เขาเกาะ นะคะ หลังจากที่เขา เกาะเขาก็จะกินเนี่ยค่ะ เขาจะกินในลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้เห็นตัวเขาไหมคะ ตอนนี้ผ่านไป2 เดือนแล้วนะคะ หลังจากที่เขาฟักออกมาเป็นตัว ใครที่จะเลี้ยงหอยเชอรี่ศึกษาดีๆนะคะ เพราะว่าถ้าคุณเลี้ยงเพื่อการพาณิชย์ มันต้องมีเวลานิดนึง มันจะกินเวลาพอสมควรกว่าที่เขาจะโต อย่างอันนี้ค่ะ2 เดือนยังได้แค่นี้เองนะคะ บางตัวยังเล็กๆอยู่เลยค่ะ มีบ่อเดียวนะคะ เอาไว้กินในครัวเรือนน่าไปตรงนู้นเป็นเล้าไก่ค่ะ เนี่ยค่ะ ต่อให้น้ำท่วมแค่ไหนจุ๋มก็ไม่กลัวนะคะ เพราะว่าในเล้าไก่มันเป็นพื้นที่ยกเห็นไหมคะ ยกพื้น ปีที่แล้วน้ำมาก็อยู่ที่ประมาณครึ่งหน้าแข้งบริเวณตรงนี้ค่ะ ก็คือท่วมหมดเลยนะคะ ซึ่งปีนี้รอลุ้นเหมือนกันเห็นไหมคะ รอบนอกน้ำมาแล้วนะคะ อันนี้คือล้อมรั้วไว้ น้ำมาแล้วนะคะ น้ำล้อมรอบเลยค่ะ ล้อมรอบพื้นที่เลยเนี่ยค่ะ ทีนี้ต้นกล้วยนะคะ อยู่ข้างเล้าไก่ ต้นใหญ่มากๆ ใหญ่จริงๆเทียบกับมือเลยนะคะ เป็นกล้วยน้ำว้าใหญ่ อันนี้จุ๋มเรียกเองเพราะว่า เครือเขาใหญ่มากๆค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ใหญ่มากๆเลย ถ้านับจริงๆเนี่ยเกือบ20หวีนะคะ แล้วก็ความสูงประมาณ8 เมตรน่าจะได้ เขาก็จะได้ปุ๋ยจากขี้ไก่ตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อแหนแดงที่จุ๋มขุดไว้แล้วก็ใช้พลาสติกสีดำเนี่ยปูบ่อนะคะ เอาไว้เวลาที่มาให้อาหารไก่ก็จะมาตักแหนตรงนี้เอามาผสมอาหารแล้วก็ให้ไก่กินนะคะ เนี่ยพาเพื่อนๆเดินมานิดเดียวก็จะรอบสวนแล้วนะคะ บริเวณตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของคลองไส้ไก่ นะคะ จุดเริ่มต้นของคลองไส้ไก่ที่จุ๋มขุดไว้แล้วก็เห็นร่องรอยพลาสติกไหมคะ แล้วก็ทำเป็นพื้นที่เปิดให้กับไก่ได้มาคุ้ยเขี่ยหาอาหารกิน แล้วก็ตรงนี้เป็นร่มไผ่ ข้อดีของการมีไผ่นะคะ ก็คือไผ่เนี่ยเขาจะมีออกซิเจนสูง ในร่มนะคะ แล้วก็ไก่เนี่ย เวลาแดดร้อนๆเขาก็จะมาพักผ่อนบริเวณนี้ มันก็เกื้อกูลซึ่งกันและกันค่ะ ธรรมชาติ กับสัตว์นะคะ แล้วก็มนุษย์ มีแค่นี้เองนะคะ พื้นที่ คลองไส้ไก่ก็จะเริ่มจากตรงจุดนู้นนะคะ ท้ายเล้าไก่มาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มาเริ่มตรงนี้ ตรงนี้เลี้ยงปลาดุกนะคะ เลี้ยงปลาดุกน้ำจะขุ่นนิดนึง แล้วก็ปลูกมะเขือไว้ในกระสอบปุ๋ย นะคะ พื้นที่ด้านข้างก็เป็นเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็ล้อมรั้วแบบนี้ นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็นต้นกล้วยนะคะ เป็นกล้วยน้ำว้าใหญ่ นะคะ แล้วก็ มะเขือ โตแล้วนะคะ แล้วก็แข็งแรง เห็นไหม จุ่มกั้นคลองไว้นะคะ น้ำเต็มคลองเลยเพราะว่าฝนตกเมื่อวาน โอ่งน้ำตรงนี้เอาไว้เวลาที่ถ้าน้ำในคลองไส้ไก่มันลดปริมาณลงเยอะๆนะคะ จุ๋มก็จะไม่ใช้น้ำในคลองเอามาลดน้ำผัก ก็จะเปิดน้ำใส่ตุ่มไว้ แล้วก็ตักน้ำในตุ่มนี่แหละค่ะ เอาไปรดน้ำผัก ผักสลัดชุดสุดท้ายนะคะ อันนี้เอาไว้รอ เดี๋ยวพี่ชายน่าจะมา เร็วๆนี้ บวบนะคะกำลังเลื้อยขึ้น มะเขือเทศเชอรี่นะคะ เขาจะแตกแขนงออกนะคะ เราก็ต้องคอยมัดไว้ อันนี้ยังไม่ได้มัดเลย เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะคะว่า อีกปัญหาหนึ่งที่จุ๋มจะเจอกับมะเขือเทศเชอรี่เลยก็คือ มันจะมีเพลี้ยแป้งค่ะทุกคน เพลี้ยแป้งก็คือนี่เลยลักษณะแบบนี้นะคะ แบบเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเราเจอเป็นจุดๆแบบนี้เราจะเก็บออกเลยนะคะ แล้วก็ฆ่าให้ตายนะคะ ฆ่าให้ตายไปเลย ก็คือถ้าเจอแบบนี้มันจะบริหารจัดการ ได้ง่าย เป็นไปได้ถ้าใครปลูกนะคะ อยากให้มาเดินดูบ่อยๆ ถ้าเราหยิบออกอาจเจออีกแล้วนะคะ เราหยิบออกไปเลยค่ะ เขาจะได้ไม่แพร่ระบาดนะคะ ปั๊มน้ำทำงานแล้วนะคะ ตอนนี้คือถ้าแสงแดดจัดๆเนี่ยค่ะ ปั๊มน้ำก็จะทำงาน ทีแรกคิดว่าปั๊มเสีย และแล้วเขาก็ทำงาน เมื่อเช้านี้แสงแดดมีก็จริงค่ะ แต่ว่ามันยังไม่มีความร้อน จุ๋มคิดว่ามันต้องร้อนด้วยมั้งคะ มันถึงจะทำงาน ตอนนี้เขาก็เลยปั๊ม น้ำเรียบร้อยค่ะ ทำให้น้ำเนี่ยเกิดการไหลเวียนนะคะ แล้วก็เติมออกซิเจนให้กับปลาทับทิม ค่ะ ก็พาเพื่อนๆเดินชมสวนไปคร่าวๆ อาจจะพาไปดูได้ไม่ทุกซอกทุกมุม แต่ว่าก็เดี๋ยวจะคอยหมั่นอัปเดตเรื่อยๆค่ะว่าในสวนเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณยอด Subscribe ทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาเป็นเพื่อนใหม่ของช่องเกษตรโสภา วันนี้นะคะ เกษตรโสภาต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ